ก็ ไม่เบา <laughs> ไม่เบา
อืม
พอเถ่าตัวมา ใส่เวียน ถ้ากันมองไม่เห็นได้หรอก
เขามองมาก็
โอ้ย หัวเราะจนน้ำตาแตก คุณสิงโตค่ะออกหรือยังเนาะค่ะสวัสดีค่ะกำลังคุยกับเพื่อนอยู่จ้า ตอนนี้ไล่สดเก็บนาทีอยู่ค่ะ
เขียนมา น้องกำไร
น้องกำไร
ที่นี่เขียนจดหมายหน่อยฝากตัว
นี่เขียนจดหมายหน่อยฝากบัว
กำ
ไม่ค่อยมีคน สงสัยมันดึกแล้วเนาะ มันดึกโพด ไม่
ของแพงน่ะ
ถึงว่าถ้ามันเหลือก็เอาไปทำอะไรได้เราก็คิดว่า
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ไม่ได้
เป็นอุตสาหกรรมนี่
แต่กำลังดูนี่
กำลังดูนี่
จักเล็ก
จักเล็ก
ถ้ามีคน
มีคนไม่ช่วย
มีคนไม่เคย
ทำ ฮะ
มีคนไม่ช่วยดูแม่
ไม่มี
หลักแบบนี้นะ ปักแบบผ่าปิด ผ่าเองที่ทำลวดลายปากผ่าปิดจมูก มันก็จะสวยดีอยู่สมมติว่าเองทำลวดลุง ข้างหน้า
ไม่ตัดก็ไม่ซับ
ไม่ตั้งตรงไหนครับ
อะไรนะ
หอฟัก
หอพัก
เอฟซีนะ
ตรงอีฟ
แต่อยู่บ้านนั้นไม่ใช่ตลาดเนาะงานมันก็มีเรื่อยๆมันไม่ใช่มีมากแต่ก็ตลาดงานหลา เชิญเข้ามานะคะเพื่อนๆเข้ามาเป็นกำลังใจให้หน่อยค่ะเพราะว่า จะสะสม จากไล่สดก็ไล่ต่ออีก ไล่ต่ออีกที่นี่ก็เลยกดเชิญเพื่อนมาอีก อยู่ดึกหน่อยเผื่อเพื่อนจะเข้ามาประมาณนี้นะคะ ก็เลยกดเชิญค่ะกดเชิญเพื่อนหลายคนอยู่ค่ะ กดเชิญ เพื่อนให้ตาสวย <laughs> ถ่ายคลิปตอนถ่ายคลิปพูดนะ พี่ชอบตา
อืม
สวยสวย
ที่นี่
ที่นี่
สาเหตุที่พูดว่านั้นมาคือ
เหตุที่สุด
ต้องแสกผาจีนนะ
น้ำตาแตกพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเนี่ยไม่ค่อยพี่อ้อย
ภาษาอังกฤษไม่ออก เคยเรียนแต่ภาษาไทยเนาะจ๊ะเนาะ ภาษาอังกฤษก็งูปลาปลาได้เรียนนิดๆหน่อยๆหมดแล้วค่ะที่นี่ก็เลยไล่ต่อจังนิดเพราะว่าสะสมนาที อยู่ค่ะมันเหลือเยอะก็เลยอยู่นานหน่อยเนาะค่ะเนาะ ก็เลยอยู่นานอยู่
โยกไล่โยกไล่
ก็ไล่ไปเลยล่ะพี่ต้องเร่งไงมันสิเมิดเวลาของพี่เลยดิ ใกล้จะเมิดเวลา
ก็ให้เวลาจะเขียน
2 ทุ่ม ประมาณ2 ทุ่ม เพื่อนๆใครกำลังจะแวะมาก็ผ่านมาผ่านไปก็แวะมานะคะเพื่อนๆกินไม่หมด
เอาเวลาไหน
ว่ามันเสียทิ้งเนาะ พอมันเสียทิ้งมีใคร สวัสดีค่ะมีใครเข้ามาอีกคนหนึ่งเนาะเข้ามาได้ค่ะเด้อเขามาคุยกันได้เด้อค่ะเด้อ พี่สุมาลีอยากให้เขามาไหมเนาะพี่น้อง สนเข็มมันหักหมดเนาะ สนรูเข็มมันหน่อยโพด ซื้อ ของสนเข็มหน่อยไม่ได้พอสองที่เนาะรูมันหน่อย มันก็ลดออกไว้ชนะซื้อ 3 ทุ่ม 3 ทุ่มครึ่งนี้นาทีค่ะเดี๋ยวไม่พอเดี๋ยวไม่ได้สักทีเนาะเพราะว่ามันเหลืออีกตั้งสาม <laughs> เหลืออีกตั้งครึ่งนึงเนาะจากค่ะเนาะ สุ อะไร <laughs> สะกดไม่ออกผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเด้อจ้าเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนชาวครีเอเตอร์ ทุกคนทุกท่าน เข้ามาเป็นกำ
ไม่ได้ทำสมนี่
ไม่ได้ทำส่งดอกเต็มอยู่นี่เดี๋ยวมาเอาไปกินเด้อหน่อไม้สมได้หลาย แต่พอดิฉันไลฟ์ ก็หน่อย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 ทีละคนสองคน พี่อยากได้จักเสกลังดุมจักอันเวของพี่น่ะ พี่ไม่มีจักเสกลังดุม จัก คือพาพอ
ก็มือสองมันก็มีมือสอง มือสองเริ่มมือสองพัน
คือ อะไรนะ
มือสองเริ่ม
ที่
ที่นี่ สาเหตุที่ซื้อตัวนั้นมาคือ ต้องแสกผากินนะ
ถ้าเวลาซ่อมเวลามันเสียนะเอาไปซ่อมก็เวลา
ทำเวลาทำรังหนูเก็บเอานี่
ซ้ำลังดูก็ทำจะกุ่นเดลังดู วัดที่เย็บ ผ้าไม่รู้จะเขาวัดมือคนเขาดีแท้เข็มก็ได้ เอาถ้ามี ได้เร็วอยู่ พูดถึงว่าตอนพี่อยู่ตลาดเนาะพี่วาดแบบแล้วพี่ก็เนาะอยู่ ใช่แอปทีนี้ โทรศัพท์มันติดเนาะจำเจ้าของไม่ได้ มันแอป
ยี่ห้ออะไร
ก็ ไม่เบา ไม่เบา
อืม
จ้ะเขามาคุยกันเลย คุยกันไปกับเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆเขามาด้วยค่ะเด้อเขามาคุยกันค่ะ ค่ะ ขอบคุณหลายด้วยค่ะเด้อคุณอิสรี เขามาคุยกันในกล้องไหมคะ น้องธนิสรขอบคุณมากที่แวะมาหาพี่เนาะจ๊ะเนาะ พี่ก็มาไล่ตามเคย ไหนเนาะค่ะ เอวหน้าน่ะ แพงเปล่าๆยังวะ ไม่
เป็นอะไร
เอวหน้าที่เป็น จักคมนะ
ไม่ตัดก็ไม่ตัด
ข้างหน้า อะไรนะ
หอพัก FC นะ
หลายดอกนางพอได้เอาไว้กินนี่แหละไม่ถึงจะหลายดอกปีที่เขามันไม่ค่อยงามเขาแต่ฝนมันเล็ก เนาะ จะพึงจะฝนตก ตอนแรกโทรศัพท์ <laughs> มันแมบไปทีนี้มันติดขึ้นมา <laughs> ทีนี้ไม่
ของแพงน่ะ
ถึงว่าถ้ามันเหลือก็เอาไปทำอะไรไม่ได้เราก็คิดว่า
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ไม่ได้
พี่ว่าพี่ มันช้าเว้ยพี่ว่ามันช้าพี่ทำไม่เป็นได้แบบ ถ้าเองตักเอาเองอะ
นะคุณไม่ค่อยเก่งนะ
คุยไปตามเรื่องตามราวนะหมายถึงว่านะไม่มีหลักการอะไร มี ของถ้าได้ทำหนาเดี๋ยวมันได้เร็วได้ตัดผาน่ะลูกขึ้นจากมาเองก็รีบ ได้เร็ว